สวัสดีจ้าเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคน พบกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์ หรือคุณครูกุ๊กกิ๊กอีกครั้งหนึ่งในหรรษาภาษาไทย ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 มาตรากอกา รู้ว่าไม่มีตัวสะกด ในเรื่องรู้จักมาตรากอกา เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้ 1. อธิบายลักษณะของคำในมาตรากอกา 2. จำแนกคำที่มีตัวสะกดและคำที่ไม่มีตัวสะกด ก่อนที่เด็กๆจะเรียนในเนื้อหา เด็กๆมาท่องบทอาขยานหลักของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของเรา ซึ่งเด็กๆทุกคนต้องท่องให้ได้นะลูก ชื่อบทอาขยานว่าเด็กน้อย เด็กน้อย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กน้อย ในหนังสือเรียนภาษาไทยชุดพื้นฐานภาษาชั้นประถมศึกษาปีที่3เล่ม1การอ่านทำนองเสนาะ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย
เป็นยังไงบ้างลูกหลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านบทอาขยานเด็กน้อยแล้วเป็นยังไงลูก เพราะไหมเอ่ย ถ้าเพราะเด็กๆอ่านแล้วฟังแล้วก็ปฏิบัติตามบทอาขยาน ควรเป็นเด็ก ดีตั้งใจเรียนหลังจากนั้นเรามาดูเนื้อหา ของเราในวันนี้เลย จากภาพ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวชมธรรมชาติว่ามีสัตว์อะไรบ้างลูกเห็นสัตว์อะไรบ้างเอ่ย นี่คือขึ้นมาแล้วคือแพะ แม่ไก่ แล้วก็ หมู ลูกหมูลูกหมู วันนี้ พี่ๆสัตว์น้อยน่ารักจะพาเรามารู้จัก มาตราแม่กอกาแม่กอกา แม่กอกาเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลย แม่กอกาลักษณะก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกด คือคำที่ไม่มีตัวสะกด เขาเรียกว่าแม่กอกา ทีนี้เรามาดูว่าคำในแม่กอกาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ดูสิลูกประกอบไปด้วยอะไรเอ่ย คำในแม่กอกาประกอบไปด้วย พยัญชนะต้น ผสมด้วยสระ บางคำอาจจะมีวรรณยุกต์ ซึ่งคำในแม่กอกาจะไม่มีตัวสะกด จะไม่มีตัวสะกดมีแต่พยัญชนะต้นสระ หรือไม่ก็วรรณยุกต์ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง คำในแม่กอกากัน คำแรก รูปอะไรลูก เสือ เสือ พยัญชนะต้นก็คือตัว สอเสือ ผสมด้วยสระ เอือ สอเอือ เสือ สอเอือเสือ จะไม่มีวรรณยุกต์ลูกสอเสือเสือจะไม่มีวรรณยุกต์ จะไม่มีรูปของวรรณยุกต์ ทีนี้ดูตัวอย่าง คำต่อไปเลย คือคำว่า รูปอะไรลูก แพะ แพะ พยัญชนะต้นคือพอพานผสมด้วยสระ แอะ ไม่มีรูปของวรรณยุกต์ สะกดพอแอะ แพะ อีกครั้งหนึ่งลูกพอแอะแพะ ไปดูคำต่อไปเลยคือคำว่า หมู หมู หมูพยัญชนะต้น มีตัวอะไรลูก หอหีบกับมอม้าเพราะอะไรถึงมีสองตัว เพราะว่าคำว่าหมูเป็น อักษรนำ มีอักษรนำ หอนำมอพยัญชนะต้นคือหอหีบกับมอม้า ส่วนสระคือสระอูรูปวรรณยุกต์ไม่มี เวลาสะกดก็คือหอมออู หมู อีกครั้งหนึ่งลูกหอมออูหมู ไปดูคำต่อไปเลย คำต่อไปคือคำว่า รูปคุณอะไรลูก คุณย่า ย่า พยัญชนะต้นคือตัวยอยักษ์ ย่าสระ อามีวรรณยุกต์ไหมลูก มีรูปวรรณยุกต์ไหมเอ่ยรูปวรรณยุกต์ก็คือไม้เอก ยออายา ยาไม้เอก ยา คำว่าหมอเป็นอักษรนำอักษรนำ ผสมด้วยสระอ ผสมด้วยสระอออกเสียงว่าหอมอ หมอ อีกครั้งหนึ่งลูก หอมอหมอ หมอมีหน้าที่อะไรเอ่ย รักษาคนไข้ยิ่งช่วงนี้โควิดกำลังระบาดคุณหมอทำงานหนักมาก ดังนั้นเราไม่อยากให้คุณหมอทำงานหนัก เราต้องช่วยกัน ดูแลตัวเอง ออกจากบ้าน ใส่แมสทุกครั้ง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หอมอ หมอ ทีนี้ เรามาดูแบบฝึกหัดกัน ให้นักเรียนนำคำที่คุณครูกำหนดให้ในมาตราแม่กอกาที่ครูกำหนดให้มาแต่ง ประโยค มาแต่งประโยค ตัวอย่าง ครูให้คำอะไรมาบ้างคุณครูให้คำอะไรมาลูก หัวใจสีแดงๆชมพู อ่านว่า วิชา วิชา หัวใจดวงที่สองสีเขียวคืออ่านว่า เด็กดออีกอเด็กหัวใจสีฟ้าอ่านว่า ปากปอากอปาก ทีนี้ให้เด็กๆเลือก หัวใจ สามดวงมาหนึ่งดวงดวงที่ เป็นมาตราแม่กอกา คือคำว่าอะไรลูกในตัวอย่างคือคำว่า วิชาวิชาหัวใจสีชมพูวิชา แล้วให้เด็กๆนำมาแต่งประโยคคุณครูแต่งเป็นว่าฉันชอบเรียนวิชาภาษา ไทยคำว่าวิชาให้ขีดเส้นใต้ด้วยให้เรียบร้อย ฉันชอบเรียนวิชาภาษาไทย คำว่าเด็กเห็นไหมลูกมีกอไก่เป็นตัวสะกดคำว่าปากมีกอไก่เป็นตัวสะกด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูแบบฝึกหัดของเราเลยวันนี้ ข้อที่หนึ่ง อ่านว่า กล้วย ขนม แล้วก็หวี ข้อที่สอง หนา บาง แล้วก็สูง ข้อที่สาม พริก ผักบุ้ง คะน้า ข้อที่สี่เสื้อ กางเกง หมวก ข้อที่ห้าทหาร ครู นักเรียน ในแต่ละข้อจะมีคำที่อยู่ในแม่กอกา แล้วให้เด็กๆนำมาแต่งประโยคออกมาแต่งประโยค เด็กๆคงเข้าใจแล้ว หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้ส่งการบ้านคุณครูในกลุ่มไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่3ของเรา ดังนั้น ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำเลย หลังจากเด็กๆทำแบบหัดเสร็จแล้วคาบนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกับคุณครูกุ๊กกิ๊กในคาบหน้ายังไงเด็กๆรักษาสุขภาพด้วยสำหรับคาบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีจ้าเด็กๆ